But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Was it all worth it? You play me good just for a rush, just for a rush.
ไงอะ ฝนมันตกอะ <laughs> ตอนนี้นะคะ นุ่นอยู่ที่ chula beach รีสอร์ทนะคะ อยู่ที่ขนอมค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ หน้าหาดเป็นหาดส่วนตัวมากๆเลย ตอนนี้ก็พยายามแบบแต่งตัว <laughs> แต่งหน้าเพื่อจะมาถ่ายรูปในมุมต่างๆของโรงแรม แล้วก็จะไปเดินชายหาด ตอนแรกนะคะ ที่ฝนยังไม่ตกนี่คือ หาดทรายคือมันขาวมาก แต่พอตกมาแล้วเนี่ยมันก็จะแบบสีเข้มขึ้น รอถึงหกโมงเย็น ก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าก็เตรียมหมวกมาด้วย อยากจะไปเดิน ขอไปเดินกัน นะ บอกอุ๊ยขอใส่หมวกก่อนนะคะ เพราะว่าฝนมันตก มีทั้งหมดแค่หกห้องค่ะ แล้วก็ห้องที่อยู่หน้าหาดตรงนี้นะคะ นี่ มีแค่สองห้อง ข้างบนสองห้องนะคะ ทุกห้องก็จะเป็นวิว ทะเลหมดเลย ส่วนอีกสองห้องก็อยู่ทางด้านวิงนู้นนะคะ แนะนำว่าให้เป็นเพื่อนๆกันมาแล้วจะดีมากๆเลย พอรีสอร์ทที่แบบมีขนาดเล็กเนี่ย มันก็จะช่วยแบบทำให้เราแบบ private มากๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาตกแต่งดีมาก ชอบเลยแหละ ชอบเลย ถ้าเรามองจากมุมนี้สวยเนอะ พี่จุกชอบไหม แต่ฝนตกอ่ะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ ฝนตกอ่ะ พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้น ทางนี้ ขึ้นตอนหกโมงเช้าค่ะ ตอนแรกเราคุยกันว่า เอ่อ เราไม่อยากจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแล้ว เพราะว่าเราตื่นมาหลาย อี พี แล้ว เขาบอกว่ามีแดด เราก็หวังว่าจะมีแดด ขอเอาเท้าไปแตะน้ำทะเลหน่อยนะ ขอเหยียบหน่อย ทุกครั้งเวลามาเที่ยวอ่ะ มันก็เหมือนแบบเราซื้อหวยอ่ะ จะถูกหวยหรือเปล่า พรุ่งนี้อาจจะถูกก็ได้ ถ่ายรูปเล่นดีกว่า เนอะ
Shame on you. Ooh, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, surviving. Now you're all gone, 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 my friend.
Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice. All lies. Oh Lord, I ain't gonna run.
โอเค ค่ะพร้อม
My rise has just begun.
ไป
I'll shine. Shame on you. Ooh, should have seen what you
ในที่สุดนะคะ เช้านี้ก็มีแดดแล้วค่ะ นุ่นตื่นมารอแสงแดดนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น เพราะเขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนหกโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมง เขาก็โผล่มาให้เราดูแล้ว แต่ว่า <laughs> ตาก็สู้แสงไม่ค่อยไหวนะคะ คือเช้ามาปุ๊บเนี่ยคือเปิดประตู ฟังเสียงคลื่น แล้วก็ได้ยินเสียงเรือเนี่ยค่ะ ที่ชาวประมงเขาก็ออกไป เขาออกไปกลางคืนอะเนอะ แล้วก็กลับมาตอนเช้าอะไรเงี้ย มันก็ธรรมชาติบำบัดนะสำหรับนุ่นเลยค่ะ ชอบ
Come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it.
ดูเข้ากันใช่ไหมคะชุดหรอ คือจริงๆไม่ได้เซตมานะคะ แต่ว่าด้วยความบังเอิญที่หยิบหยิบมาค่ะ เสื้อตัวนี้ก็จะหยิบมาทุกทริปเหมือนกัน หมวกนี้ก็เพิ่งจะหยิบออกมา แล้วพอดีแบบ อุ๊ยแต่ละ มันแมทกันพอดีเลยค่ะ ที่เป็นผ้าไหมจากวอล่านะ กระโปรงผ้าไหมไทยค่ะ เป็นผ้าไหม เป็นแล้วก็มีดิ้นเงินจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พี่เออสีคล้ายๆกันมาแล้ว เย้ทำนะ
เพื่อนไม่ไหวจริงๆนะคะ WORRAWORLDWIDE ปลุกเราตั้งแต่ตีห้าครึ่งเนาะแล้วก็ให้เราแล้วก็แต่งหน้าแต่ว่ามันดีคือว่าพี่ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยอะเช้าๆแบบเนี้ย
จริงๆใช่ป่ะ
จริงเพราะว่าปกติตื่นเก้าโมงเช้า
ถ้าเกิดว่ามารายการคุณโสภิตจะได้ถ่ายกี่โมง
สามโมงถ้าออก
แต่ถ้ามา WORRAWORLDWIDE ก็จะได้เห็นธรรมชาติเช้าๆแบบนี้ที่รายการคุณโสภิตไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็น ไม่เห็นแน่ๆ
พี่เจี๊ยบวันนี้คือเรามาแค่หนึ่งคืนเนาะ
จริงๆอ่ะสำหรับเจี๊ยบอะมันคือเราอยู่กรุงเทพเราต้องทำงานมันก็จะทำงานมันก็เครียดมันเหมือนกับเราเปลี่ยนที่เพื่อที่จะได้มาอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้สนุกสนานแบบไร้สาระแล้วก็แบบมันเหมือนได้ชาร์จแบตและที่สำคัญคือไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนั่งเครื่องบินมาแค่
คือระยะทางมันอาจจะดูไกลเพราะอยู่ทางภาคใต้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอนั่งเครื่องบินมาก็ชั่วโมงสิบห้านาที
ค่ะ
โดย แอร์เอเชีย
แอร์เอเชีย
ไปนครศรีธรรมราชไปกับ แอร์เอเชีย นะคะ แป๊บเดียวการดูแลก็ดีเหมือนเดิมนะคะ
แป๊บเดียว
มาตรฐานดีเหมือนเดิม แล้วก็ ในเรื่องของแบบพวกโควิดเนอะต่างๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีมาตรการในการดูแลผู้โดยสารด้วย
ต้องบอกว่าเขาดูแลดีความสะอาดต่างๆ แล้วพอเราลงมาอย่างนี้นะคะ สมมติเวลาเราอยู่กรุงเทพหรือว่าเราอยู่จังหวัดอื่นๆเนี่ย เวลาเราไปไหนมาไหนเราต้องใส่หน้ากาก แต่เนี่ย มันไม่ต้องแบบคือ
มันเป็นของเรา
เป็นหาดของเราเอง คือคือเราไม่ได้เจอใครเลย แล้วเราก็แบบหายใจ ได้อย่างเต็มที่มาก หนึ่งคืน สองคืนสำหรับเจี๊ยบก็พอแล้วก็มากับเพื่อนที่รู้ใจ มากับครอบครัว แฮปปี้แต่
อืม Chula Beach รีสอร์ทนะคะก็อยากจะแนะนำค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่เนอะที่เราแบบพยายามจะไปในทุกๆที่ของประเทศไทยนะถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยกันเพราะยังไงช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม นะคะแล้วก็ได้มาเห็นธรรมชาติก็กลายเป็นแบบธรรมชาติบำบัดด้วยนะคะ
ใช่ แต่ว่าข้อหนึ่งนะ ขอให้ตาม WORRAWORLDWIDE เขาไว้เถอะ คือเอาจริงๆหลายๆที่ในโลกที่จะไปแม้กระทั่งในประเทศไทยอะ คือแบบ หาได้ไงอะ เจี๊ยบไม่เคยต้องรู้อะไรเลยรู้ป่ะ คือแบบเหมือนเวลาเราไปกับ WORRAWORLDWIDE เนี่ย เราสบายใจเลยว่าแบบ เออ เขาจะพาเราไปที่แบบเนี้ย ที่ที่แบบมาถึงก็คือสวยเลย
แต่ว่าถ้าใครมีที่สวยๆนะคะเป็นแบบ
ค่ะ
เล็กๆส่วนตัวเนี่ยก็แนะนำ WORRAWORLDWIDE มาได้นะคะอย่าลืมนะคะต้องสับตะไคร้กันด้วยนะนุ่นวรนุชนะคะเพราะอยากให้ทุกคนได้แบบมาลองดูว่าในแต่ละที่ที่นุ่นไปเนี่ยใครอยากไปที่ไหนก็เอาเลือกกันเลยค่ะ
เออ อืม
ว่าอยากไปที่ไหนหรือว่าอยากจะให้ใครเป็นแขกรับเชิญนะคะ ก็บอกมาได้ค่ะเราก็จะพยายามจะติดต่อเพราะว่า
จอร์จ
เอาให้จอร์จเหรอ
พี่ยังไม่เคย
จอร์จมาไปแล้วนะ
พี่ยังไม่เคยไปกับจอร์จเลยอ่ะ
อ๋อ คือไม่ไม่ได้หมายความว่าให้จอร์จมากับหนู
จอร์จมากับพี่ป้าจอร์จ
<laughs>
<laughs>
Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón. Pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién?
มาแล้วค่ะ ภาษารูวลคำวันนี้นะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า ละทุเซลู แหลงสูงแหลดดูด ร้องทุงลาฟู คือ
ทะเล แสงแดด ท้องฟ้า
ทะเลแสงแดดท้องฟ้านะคะ ก็บอกเลยนะพี่
อ่ะ
เราแบบ มันสบายตาจริงๆอะ
happy happy
ละทุเซลู แหลงสูงแหลดดูด ร้องทุงลาฟู ลำทุมไล่หุ้ย ลุ่นนิ่น แซะลุลี่ผู้เลียบจูบ ลีมูลามคุมหลุกสิบ ได้หลายถุย ซูบรีบรวยสวยรวยสวย
<laughs> สวยสวย นี่ไงชอบหันมาให้แปลชอบหันมาให้พี่แปล
ก็จะบอกว่า ทะเลแสงแดดท้องฟ้านะคะ ก็ทำให้ ให้นูนให้พี่เจี๊ยบนะคะ มีความสุขอย่างนี้เนอะทำให้ยิ้มยิ้มด้วย อยากให้ทุกคนได้มานะ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะทำงานหนักเครียดกับสิ่งรอบข้างกันมาเยอะแล้ว หาความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะ กับรายการ WORRAWORLDWIDE ค่ะ
เที่ยวเมืองไทยกันนะคะ
ค่ะ
Ha llegado mi tiempo ya. Voy a vivir porque si yo no soy yo, pues ¿quién?
ตรงนี้นะ คะก็เป็นวิวของโรงแรมจากห้องชั้น
Todos caen a mi lado.
สองนะคะ ก็จะได้วิวที่แตกต่างจากข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราก็จะได้แบบหาดทรายพอเปิดประตูมาปุ๊บเท้าก็จะแตะหาดทรายเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งคือระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ แต่พอวันนี้คือแดดก็แบบเปรี้ยงเลย แต่ว่าช่วงนี้ฤดูนี้นะคะ ตอนเย็นก็ฝนก็จะตกแทบทุกวันเลยค่ะ เวลามาก็ดูอากาศดีๆ แต่ว่าก็จะได้สวยกันคนละแบบคนละบรรยากาศค่ะ chula beach รีสอร์ทนะคะ
Celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan y Marte me espera mientras rodea. Nada me rompe, no, no, nada me rompe.